สวัสดีครับพี่น้องที่
อ๋อนี่เราเขา
รักนกเขาทุกท่านนะครับผม
มันต้องมันต้องพัฒนาเลยเรื่องนั้น
พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มา เยี่ยม
ไม่คือมันเขาไม่ได้
พ่อบัตรนะครับแต่ไม่ใช่ผมหรอกครับเป็นช่างโกนะครับช่างโกนะครับวันนี้มาทำบ้านให้
ไม่ใช่คุณหนูเดี๋ยว
นะครับเอานกมาต่อด้วย
มาตายแล้วครับ
นะครับอ่า พอดีพ่อบัตรก็ซ่อมรถอยู่ครับช่วงนี้ไม่ได้ออกไปต่อนกเลยนะครับ
ใจจะขาดอยู่แล้ว
อ่า ช่างโกเลยว่าเดี๋ยวมาแวะหาพ่อบัตรสักหน่อยว่าอย่างนั้นครับได้มีโอกาสแล้วนะครับก็เลยมาทักทายอ่าพ่อบัตรครับสวัสดีครับผม
ของของเราเดี๋ยว เดี๋ยวสวัสดีครับ
เอาไม่ได้ไปต่อนกเลยวันนี้
โอ้ยก็อยากอยู่
อยากอยู่ <laughs> แต่ว่าซ่อมรถ
เดี๋ยวชอบรถดูอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ อ่านี่ช่างโกครับผมช่างโกสวัสดีครับอ่า
เดี๋ยวดูเดี๋ยวมันก็หายละ
เสร็จไหมบ้านเราวันนี้
ไม่เสร็จครับพรุ่งนี้
ไม่เสร็จเนาะ มาอาศัยมานี่สามเดือนเนาะสามเดือนค่อยค่อยค่อยส่งงาน
อย่าปลาเลยเอานกมาต่อด้วยจำไปด้วย
<laughs> เออ นะ
เอานกมาต่อด้วยจำไปด้วย
เอานกมาต่อด้วยวันนี้ช่างโกนกมาต่อด้วย
เอานกมาเจ๊
อ่า
เอาไป
ต่อตรงนั่นแหละหมู่บ้านนั่นแหละ
ต่อไป ยุดเมื่อวานแม่
อ่า
เฮ้ยนกใครหนีนกนี่น่ะ
อ่า
สองกุกยี่สิบสองกุกสามกุกไม่นี่
อ่า
เจ้าที่เขาว่าเขา นั่นละ
ครับ ก็เลยมาเยี่ยม
คนประกวน มีสิทธิ์อยู่นั่น
ครับ มีสิทธิ์มีสิทธิ์นี่หมายถึงว่า
ยกยกมองกันเท่ากันเท่ากันเบิ่งมองกันศูนย์วิจัยศูนย์นั่นไหม
อ่า
มองกัน
นกเยอะใช่ไหมวัดตรงนั้นนกเยอะเนาะ
โอ้นกหลายนกหลายนกหลายหลายเขามองเรียกกล้วยยังว่า
ครับ
ต้นไม้ใจเกิดดีดีแล้วนั่น
อืม เสร็จได้ยังรถนี่หรือยังไง
โอ้ยถามหมอแบดอยู่
โอ้เหลือหม้อแบตรถ
มันเช็คแล้วนั่น
ครับ
กระบะลากว่าท่านบ้านนั้นม่วงสีพ่อนพุ่น
อ่า
เครื่องบินสิ้นไปเลยเออ
อ่า
ใหญ่ตายรวดน้ำมันตัว
เป็นไงเกี่ยวข้าวเสร็จหรือยังนี่
โอ้ยเกี่ยวสองวัน ได้
เกี่ยวสองวันพักใช่ไหม
ได้โอกาสเลย
<laughs> อ่าให้ไปดูที่ซ่อมอะไรนี่ซ่อมรถอะไรรถ
โอ้ดูทำไฟมัน
ฮะ ฮะ
น้ำมัน
สิว่าผู้ใดก็สิว่าเมียของมางามเนาะ
อืม โอ้รถรุ่น
อาจสิว่าไก่เก่งบ่
เก่าแล้วนี่พ่อบัตรกี่ปีแล้วรถรุ่นนี้พ่อบัตร
เมียของผู้งามเพื่อน
ตายหลายทศวรรษแล้ว
<laughs> อะไรนะ
ตายทศวรรษแล้ว
<laughs> เจ้าของอ่าตายไปกี่คนแล้วนี่
เยอะแล้วเยอะแล้ว
<laughs> เจ้าของตายไปสี่ห้าคนแล้วรุ่นนี้ <laughs> โอ้ เปลี่ยนอะไรนี่พ่อบัตรเนี่ยมันเป็นอะไรนี่ตรงนี้
อะไรมึงน้ำมันมันไหนแล้ว
โอ้น้ำมัน นะครับเครื่องรุ่นเก่าเนาะรุ่นเก่าคือแล้วประมาณกี่ปีแล้วพ่อบัตรรถรุ่นนี้ประมาณยี่สิบปีได้ไหม
หลายกว่ายี่สิบสาม
นะ สามสิบแล้วใช่ไหมครับโอ
หน่อยตัวนั้น
้ อ่า
สามสิบกว่าเลย สามสิบกว่าตัว
เออ
ประมาณสี่สิบห้าสิบตัวรถรุ่นนี้เนาะธรรมดา
สามสิบสี่สิบปี โอ้ครับครับครับ
สามสิบกว่าสี่สิบ
อ่า
แต่ว่าแลนนี่สุดยอดมันเลยแลนน่ะนะ
ก็ประมาณนี้ เอ่อเครื่องเครื่องยังถือว่าสภาพ โอเคอยู่เนาะ ครับ อ่า
ผมเรียกรุ่นพอต่อมา
ประมาณนี้นะครับ ก็จะกลับไปทำงานต่อแล้วเนาะช่างโกเนาะ
ครับ
ครับผมก็ถือว่ามาเยี่ยมยาม ถามข่าวกัน
เลี้ยงเลี้ยงมันเลี้ยงดีตัว
อ่า
หง
ฮะ
เลี้ยงตำหงดีตัว
<laughs> ครับเดี๋ยวก็จะไปดูนกเนาะช่างโกเนาะไม่ใช่เหยียบแล้วเหลือป่านนี้
ครับ เหยียบแล้วครับ
ใส่ทิ้งไว้เลยเนาะ
ยังบักสองชุดกันบักยังงูมันเด้
อ่า อ่า
ยังไงสองไงสามสี่ตัวนี่
อ่า
ไปวนดูเลยติ
ครับ
ไปเที่ยนึง
อ่า รู้รู้คือรู้จักทุกตัวแหละนกอยู่ตรงนั้นนะว่ามีเสียงอะไรเสียงอะไร
บ่ได้ ว่ามันนั่นบ่ได้ไปอันหยังบ่ได้นั่นมันคนกวนคนเขาเรียกง่วนกล้วย
อ่า อ่า ครับผมเอาก็ประมาณนี้เนาะช่างโกเนาะเดี๋ยวเราก็จะไป ทำงานต่อนะครับไปขึ้นหลังคาต่อนะครับผม
มาเฮ็ดกับไผ
ครับหลังจากไปเยี่ยมพ่อบัตรมานะครับผมก็มา ดูนกนะครับไม่รู้ว่าอะไรติดนะครับเห็นข้างในแวบๆนะครับ มันจะเป็นนกเขาหรือว่าเป็นเจ้าปีกแดง <laughs> ครับ อ่ามาตามดูครับ จะเป็นนกเขาหรือเปล่า ครับโอ้ นะครับใส่ไม่สูงนะครับนี่อ่าใช่ไหมช่าง ผมเลยเห็นแวบๆอยู่ ฮะ นกอะไรติด ฮะ นกเขาใช่ไหม โอ้เรียบร้อยครับผมมาแล้วครับผม ช่างโก ครับ เอา
เล็กน้อยบ่บ่แม่น
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับโอ้มาแล้วมาแล้ว ครับผมเรียบร้อยเลยเอายกมือหน่อยนะช่างโกนี่ ครับสรุปแล้วเงินค่าทำบ้านไม่เอานะครับผมได้นกแล้ว <laughs> โอ้หมานหมานหมาน ครับผม โอ้โอ้
นกบ่งามเนาะ
ฮะ
นกบ่งามเนาะ
เออนกเป็นไงนกลายไม่ค่อยสวยใช่ไหม
แม่น
ครับมันก็ต้องดูแล้วครับผม
ใส่ไปอีกบ่เนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงนี่แหละจะใส่ยังไงทีนี้
บ่มีตัวใส่แล้วมันลืมเอามานำหา
ถุงมีไหมถุง
ไม่ครับ
อ่าเดี๋ยวเอาจับออกก่อนหรือจะเอาไว้อย่างนี้ก็ได้ <laughs> เอาไว้อย่างนี้ละเอาอีกตัวหนึ่งเป็นคอนสอง นะครับอ้าวมาแล้วมาแล้วครับผมใส่ต่ำๆเองเนาะช่างโกเนาะ
ครับ
มาแล้วครับวันนี้โอ้ เดี๋ยวเอาอ่าถอนขนไว้ก่อนเลยอันดับแรก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวครับโอ้ เออครับดู
จะโดนอะไร
อ่าติดตั้งนานแล้วสนับปีก็ทีดีอยู่นะช่าง แต่ว่ามันติดแหลมหน่อย นะครับติดแหลมก็จะเป็นนกดิ้นนะครับ ครับโอ้ มีของดีไหมนี่ช่าง
ไหนครับ
ไม่มาถามว่ามีของดีไหมนะ เอาใส่ไปที่เดิมเลยเหรอ ไม่ไม่เปลี่ยนที่เลยครับ เปลี่ยนเปลี่ยนที่หน่อยไหมผมว่า อ่ะ
ไปทางไหนเดี๋ยวค่อยยังไม่จังว่าเปลี่ยน
โอ้มาแล้วมาแล้วเอ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอลุ้นอีกเนาะช่างโกเนาะเผื่อตัวเมียมาเหยียบทีนี้ <laughs> ผมสวัสดีครับพี่น้องครับผมพอดีเห็นช่างโกนะครับหมานแล้ว นะครับผมก็เลยเอาเจ้าเป็ดนะครับมา ลองใส่ใกล้ๆดูนะครับผม <laughs> ก็เจ้าเป็ดก็ได้แล้วครับผม <laughs> แต่ว่า มันเป็น นกเอี้ยง <laughs> ไม่ใช่ของจริงครับผม มาแล้วนะครับเจ้าเป็ดนะครับปลดล็อก ที่ไม่ได้ปลดล็อก <laughs> นะครับเอา เดี๋ยวไงเดี๋ยวลงมาดูครับผมสำหรับเจ้าเป็ดนะครับผมโอ้ยผมว่าอยู่นก มันเงียบๆไปนะครับ ผมไม่รู้ว่าเงียบเพราะอะไรนะครับ ก็เลย อ่าขี่รถมาดูนะครับ ผมสรุปแล้วเป็นนกเอี้ยงครับผม <laughs> เดี๋ยวลงมาดูตัวครับ หมานกเอี้ยงนะครับ ผม <laughs> เอ้ยนะครับนึกว่าของจริงนะครับ ของปลอมนะครับเจ้าเป็ด ใบไม้ก็ไม่มีพลังครับแถวนี้หาใบไม้ยากมากนะครับ อ่ะนี่ใช้ใบอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เริ่มเหี่ยวแล้วแป๊บเดียวครับ ผมดูครับ เฉลยครับ โอ้ นะครับไม่รู้ว่าจะได้ของจริงหรือเปล่าวันนี้ <laughs> ครับเจ้าเป็ดครับ เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ปลดล็อกแต่ไม่ล็อก <laughs> เอาเดี๋ยวรอชมครับผมเผื่อมีอีกหนึ่งคอนนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ของช่างโกก็ ย้ายมาคอนที่สองแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ายังไง นกก็พอมีอยู่ครับผม เอาเดี๋ยวรอชมครับพอมาให้ช่างโกนะครับ ดูนะครับ ว่านกตัวนี้ พอใจไหมนะครับ จะเปลี่ยนกันได้นะครับ
วางไว้จ้ะ
<laughs> นู่นครับเปลี่ยนกับตัวนู้นเลยเปลี่ยนกันไหมช่าง <laughs> โอ้เจ้าเป็ดผมทำได้ครับ แต่ว่ามันไม่ใช่นกของจริงมันของปลอม
บอกไปสดใสมาเนี่ยนี่ ปลาสดใส
<laughs> อ่า
อ้างแปด
อ่าอ่างแปดนะครับ ซึ่งเป็นนกอ่า คุ้มครองสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ แล้วก็จะปล่อย
นกมงคล
อ่านกมงคลนะ <laughs> กัด กัดมือคือคนแล้ว อ่า เอาเปลี่ยนกันไหมช่างโกไหนลองไปใกล้ๆตัวนั้นเทียบกันความสวยต่างกันไหม <laughs> เอาเอาเปลี่ยนกันได้อยู่อ่า ครับผมเปลี่ยนกันได้อยู่เนาะ <laughs> อ่ะก็จะให้ช่างโกนะครับเป็นคนปล่อยนะครับ ผมอ่ะคืนสู่ธรรมชาตินะครับไป ครับไปนะครับอ่าไปนะครับไปเหยียบไปเนี่ยอีกเหมือนเดิม <laughs> เอาเดี๋ยวรอชมครับผมว่าจะ มีเฉลยหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าเป็ดนะครับ อันนี้เจ้า อ่าอะไรนะซิโก้นะครับของ ช่างโกจัดแหละประมาณนี้ครับ ผมเดี๋ยวรอ ลุ้นครับคอนบ่ายครับ ครับมาบ้านก็นะครับ มาเจอครับนกป่าครับ ผมเป็นนก อ่าอยู่ในบ้าน เนี่ยเพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับ เขาใกล้นะครับ อยู่สายไฟนะครับ ต้องเอานกฝึกสายไฟนะครับ มา ทดลองดูนะมาทดสอบดูนะครับ นี่ช่างโกว่ามันขันหนึ่งกุกเสียงกลางว่าอย่างนั้นนะครับ นกตัวนี้ นะครับ ไม่กลัวคนแล้วนะครับ เป็นไงช่างโกได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมครับนี่
ครับ
โอ้เสียงอะไรเสียงกลางใช่ไหม
กลาง
กลางกลางพอดีหรือกลางไปหาใหญ่ยังไงครับ
กลางพอดีนี่แหละ
กลางพอดีเนาะ อ่ายังไงสนใจไหมนี่ <laughs> ไม่ใช่มันเห็นตัวเมียมันเลยนี่นี่ลูกนี่เมียมันนี่ <laughs> เออ
ว่าท่านไหนวัว
เออ เนี่ยเนาะเขาต่อสายไฟคงจะอย่างนี้เนาะช่างโกเนาะ อันนี้ไม่กลัวคนเลยเนาะโอ้ย ได้เวลาเอานกลงแล้วนะครับ ผมก็พาช่างโก มาเอานก อันนี้เปล่าช่าง
โอ้ยประมาณครับ
เออ เป็นไรเนาะใส่ต้นกระถินนะครับอ่า ก็ถือว่าโอเคแล้ววันนี้ได้หนึ่งตัวคนก็เยอะเนาะวันนี้เนาะ
ครับโอ้ยคนหัว
คนกำลังลงเกี่ยวข้าวพอดี
ครับ
นะครับก็ธรรมดาครับเพราะ เมื่อเช้านี้ถือว่าหมานหมานไปแล้วครับหมานไปแล้วไม่เป็นไรก็จะเอาคอนสองซะหน่อยเนาะ
ครับ
ครับโอ้เอา เดี๋ยวเลี้ยวเจ้าเป็ดผมยังไม่เอาลงนะครับสักหน่อยนู่นแหละค่อยจะเอาลงนะครับผม
ครับ
นี่ก็จะ
ไม่ไม่จนไม่อย่าง
เดินทางกลับแล้วเนาะช่างโกเนาะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้เดี๋ยว
ครับผม
อ่าวันหน้าค่อยมาใหม่พรุ่งนี้เอามาอีกไหมนี่พรุ่งนี้
บ่มาหรอกครับ
อ่าพรุ่งนี้พักก่อนเนาะ
ครับ
สวัสดีครับช่างโกครับสวัสดีครับผม
ครับ
ก็ได้เวลานะครับเอานกลงแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็ อ่าถือว่า อ่า เจ้าเป็ดก็ อ่ามีนกมาเหยียบอยู่ครับแต่ว่าไม่ใช่ของจริงนะครับอ่า บางท่านก็นับแต้มนะครับ อ่าแต่ผมนี่ไม่นับนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอ่าให้นกรู้ครับผมให้นกรู้ว่าอ่า ตรงเนี้ยก็คือ ให้รู้ว่านกมันติดนะครับติดตาข่ายติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือให้พอเป็นแนวทางได้ นะครับแต่ว่าไม่นับแต้มนะครับจะนับแต่ของจริงเท่านั้นนะครับแล้วแต่ สูตรแล้วแต่ท่านนะครับจะนับหรือไม่นับนะครับผมเอาละครับผมก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวยังไง ขออนุญาตนะครับเอานกลงก่อนนะครับก็เช่นเคยนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆนะครับที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับผมวันนี้ สวัสดีครับ